ครับ สวัสดีครับเพื่อนช่าง ผม Prateep บางพลัดนะฮะ วันนี้จะมาทำการซ่อมเครื่อง LED SONY นะฮะ เครื่องนี้รุ่นใหญ่นะฮะ ดูข้างหลังเครื่องนี้ LED SONY รุ่น KDL 42 หรือ 46W704A ก็คือจะเป็นไซส์ใหญ่นะ 42 นิ้ว ก็มี 46 นิ้วก็มีนะฮะ รุ่นนี้ 46W704A อาจารย์ชอบเสียเป็นประจำคือภาพกระตุกนะฮะ ดูนะฮะ นี่ฮะ เปิดเครื่องปุ๊บ ภาพกระตุกเลยฮะ ซ้อนซ้อนกระตุกกระตุกแรงนะฮะ เริ่มเสียกันเยอะแล้วฮะ อาการนี้เสียกันเป็นล็อตๆเลยฮะ เสียงมีนะ แต่ไม่ได้ต่อลำโพง อาการเนี้ย จุดหลักๆคือแรงไฟ STV เสียนะฮะ ถ้ารุ่นเล็กอาจจะเป็น -7 รุ่นนี้รุ่นใหญ่หน่อย 46 นิ้วก็อาจจะ -8 -8.8 เนี่ย แรงไฟ รั่วนะฮะ ตรงแผงคีย์บาร์นะฮะ พูดง่ายๆคือจอเสียนะฮะ แต่เราสามารถซ่อมจอได้นะฮะ อาการนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการซ่อมนะฮะ ลองดูนะฮะว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน ครับโอเคนะครับ อาการนี้สามารถซ่อมได้นะฮะ สาเหตุหลักๆคือแรงไฟ STV นะฮะไฟลบนะฮะรั่วลงกาวนะฮะ ท่านใดมีเครื่องไม่ว่าจะ42นิ้วหรือ47นิ้วนะฮะรุ่นนะฮะ42นิ้วหรือ46นิ้วนะฮะ ถ้า42ก็ KDL 42 W704A ถ้า46ก็ KDL 46W704A นะฮะอาการที่ชอบเสียคือภาพกระตุกนะฮะ อาการนี้จริงจอเสียนะซ่อมจอนะฮะโอเคนะครับ